เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีเผ่าภูมิเปิดแผนแก้โควิดหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลชี้ไทยจะมีวัคซีนทุกประเภทพร้อมเพิ่มศักยภาพระบบสาธารณสุข สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีสุพัฒนพงษ์รับลูกเอกชนชงมาตรการช่วย SMEs หารือในสบสผ่อนกฎพักทรัพย์พักหนี้ให้มากขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีพรรคเสรีรวมไทยออกแคมเปญชวนประชาชนแจ้งความดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์กระทำการละเมิดรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด และมาตรา ห้าสิบห้า ไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ให้เป็นไปตามกฎหมายที่ตนเองร่างขึ้นมาได้ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจังหวัดระนองเกิดฝนตกหนักประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงทำน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและเกิดดินสไลด์หลายพื้นที่ปภ.เร่งช่วยเหลือ เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup